สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ อาจารย์ศิลานะครับ วันนี้เราก็จะ มาพูด ถึงคนเกิดปีขาลนะครับ คนเกิดปีขาลหรือปีเสือนะครับ เป็นผีเสื้อผู้หญิงธาตุไม้ มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นขนุนและต้นลังนะครับ สิทธิการิยะ ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีขาล สิริตกที่บ่าขวาของพระพรหม อังคารเป็นปากมักพูดจาโอ้อวดโอหัง ชอบพูดเรื่องราคะกามารมณ์ เจรจาตลกปนลามกอนาจาร เป็นชายจะมีความรู้สึกทางเพศมาก มักมากทางกามารมณ์เป็นผู้หญิงมักมีผัวมากกว่าหนึ่งคน อาภัพคู่หาดี หาได้ก็ไม่ดี พฤหัสบดี เป็นใจ ท่านว่ามีจิตใจมั่นในศีลธรรม ชอบเล่นพระ เชื่อโชคลางชอบคาถาเวทมนต์ของขลัง ถ้าเรียนทางวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้ามีเหตุผล ยอมรับฟังเหตุผลและเคารพเหตุผลของผู้อื่น อาทิตย์เป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมีไฝ ปานในที่ลับ เป็น คนเจ้าเสน่ห์ หลงรัก ต่างเพศเอาง่ายๆ ชอบทดลองและสงสัยอยู่เสมอ ไปถิ่นฐานบ้านใดมักมีเพื่อนต่างเพศมาสนิทสนมเจรจาด้วยจำนวนมาก พุธกับศุกร์เป็นมือ ท่านว่าชอบการช่างศิลปวิทยาทำอะไรได้ดีกว่าใครๆไม่สามารถ ทำมาหาเลี้ยงชีพได้ด้วยวิชาความรู้ ทางช่างเครื่องยนต์กลไกมักเรียนได้เร็วและชำนาญด้วย เสาร์กับจันทร์เป็นเท้าท่านว่ามักเดินทางไกลเสมอ เป็นนักธุรกิจการค้าขายข้าราชการจะถูกย้าย ไปอยู่หัวเมืองเป็นส่วนใหญ่ เกณฑ์เดินทางในต่างประเทศมักจะมี ในบุคคลที่เกิดในปีนี้ ที่ผู้เกิดปีขาล ถ้าเกิดกลางวัน จะมีความสุขสบาย แต่ถ้าเกิดกลางคืนไม่สู้ดีจะยุ่งยากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ มักเหนื่อยกายแต่สบายใจ เมื่อปางพระสุวรรณสาม อยู่ในป่าหาเลี้ยงบิดามารดา ที่ถือศีลบำเพ็ญพจน์ตาบอดทั้งสองข้างอยู่ในอาสม ถ่ายว่าเมื่อน้อยตรากตรำลำบากกายแต่มีความสบายใจ มีความเข้มแข็งอดทนกตัญญูอายุมาก เขาเข้าจะมีทรัพย์สินเงินทองท่านผู้เกิดปีขาลเมื่อไปตั้งบ้านเรือนอยู่ท้องถิ่นใด ควรหาทรายไปถมโคนต้นขนุนหรือต้นลัง ที่มีอยู่ในหรือใกล้บ้าน เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัวนะครับ เอาทีนี้ก็จะมาพูดถึง ท่านผู้เกิดปีขาลในเดือนต่างๆนะครับ ท่านผู้เกิดปีขาลในเดือนที่ 5 เดือนที่ 6 และเดือนที่ 7 จะเป็นเสือดาวธาตุไม้ตากแห้ง ท่านว่าเป็นคนรักษาวาจาสัตย์ รักชื่อเสียงเกียรติยศมากกว่าเงินทอง ตกยากหลายทีได้ดีหลายครั้ง ในชีวิตรับราชการจะได้เป็นใหญ่มียศถาบรรดาศักดิ์สูง หากค้าขายจะร่ำรวยเจริญก้าวหน้า ทำสวนไร่นาก็ดีมีบริวารมาก นะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น ท่านผู้เกิดปีขาลในเดือนที่ 8 เดือนที่ 9 และเดือนที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นเสือเหลืองธาตุไม้แก่นจันทร์ หอมท่านไม้ธาตุไม้แก่นจันทร์หอม ท่านว่าจะเป็นคนเจ้าสำราญชอบสนุกเฮฮามีเพื่อนฝูง ไปสารทิศใด ไม่อดอยากปากแห้ง ไม่ชอบรับราชการชอบค้าขายเป็นของตนเอง ทำสวนไร่นา ค้าขายดีมากจะได้มีบุตรวาสนาเป็นที่พึ่งยามแก่ ชราได้เป็นอย่างดี เป็นที่พึ่งยามแก่ชราได้อย่างดีนะครับ ท่านผู้เกิดปีขาลในเดือนที่ 11 เดือนที่ 12 และเดือน 1 นะครับ จะเป็นเสือป่าธาตุไม้จันแดง ท่านว่าทำราชการจะได้เป็นเจ้าบ้านผ่านเมือง มีอำนาจมากหากทำสวนไร่นาจะได้ผลผลิตกำไร แม้ทำมาค้าขายก็จะได้เป็นเศรษฐี เจรจาพาทีมีอำนาจผู้คนยำเกรง ก็ต่อกันที่ท่านผู้เกิดปีขาลในเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 และเดือนที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นเสือโคร่ง ธาตุไม้จอมเขา ท่านว่ามักเป็นคนชอบอาสาเจ้านายมีสติปัญญาดี ทำราชการจะก้าวหน้า เป็นผู้บังคับบัญชา และ ผู้บังคับบัญชา ใจซื่อตรงชอบทำบุญสุนทาน ใจคอกว้างขวางชอบบำเพ็ญตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นที่รักใคร่ของมิตรสหายทั่วไปนะครับ ชะตาคนเกิดปีขาล ทำนายตามลักษณะวัน วันอาทิตย์ เสืออยู่ถ้ำมักเกียจค้านทำการงาน หากินไม่พอปากท้อง ไม่สู้ดี วันจันทร์เสือติดจันทร์ มักจะมีเรื่องเดือดร้อน รำคาญใจอยู่เสมอไม่สู้ดีวันอังคาร เสือร้ายกินคน มักเป็นคนเจ้าโทสะเจ้าอารมณ์มากไม่ดี วันพุธ เสือจำศีล มักเป็นคนใจบุญเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดีนักแล วันพฤหัสเสือฤาษี ชุบเลี้ยงมักเป็นคนอารมณ์เย็นใจบุญดีนักแลวันศุกร์ เสือตกเหวตาย มักชอบอาสาคนอื่น จะลำบากกายใจไม่ดีเลย วันเสาร์เสือเทวดารักษา มักมีอำนาจวาสนาเกียรติยศ ชื่อเสียงดีนักแล อันนี้ก็จะเป็นการทำนาย ตามลักษณะวัน และเดือนในปีขาลนะครับ ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์หรือเดือน 5 เดือน 11 นะครับ ก็ได้แก่ผีเสื้อยักษ์ขี่เสือ ท่านว่าผู้นั้นใจคอโหดเหี้ยม โกรธง่ายหายเร็ว เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ เจรจาพาที พอเชื่อถือได้ชอบสาบาน ได้รับ การอบรมศึกษาดี จะมีอำนาจวาสนา ชะตามีทางใดเป็นใหญ่ เป็นข้าราชการดี ค้าขายไม่สู้ดีนะครับ <coughs> ท่านผู้เกิดวันจันทร์ หรือเดือน 6 เดือน 12 ได้แก่ มนุษย์บริวารห้อมล้อม ท่านว่าผู้นั้นทำราชการหลวงดีจะก้าวหน้ารวดเร็ว ผู้ใหญ่รักใคร่สนับสนุน ญาติมิตรสหายช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู มีบุญวาสนาเจรจา มีเหตุผลหากค้าขายจะมั่งคั่งร่ำรวย บุคลิกลักษณะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศตรงข้ามนะครับ ต่อท่านผู้เกิดวันอังคารในเดือนที่ 7 และเดือนที่ 1 ได้แก่ผู้หญิงขี่พญานาคราช ท่านว่าผู้นั้นมักเป็นคน ขี้บ่น จู้จี้ มักไม่มีเหตุผล เป็นชายจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หึงหวง เป็นหญิงจะเป็นคนมีคนรักใคร่พึงพอใจ ชอบสนุกสนานสนใจเรื่องของคนอื่นมากกว่าเรื่องของตนเอง ท่านผู้เกิดวันพุธในเดือนที่ 8 และเดือนที่ 2 ก็จะเป็นผู้ชายนอนอยู่ในเรือนหลวง ท่านว่าผู้นั้นจะมีความสุขกายสบายใจ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดี ทำราชการจะก้าวหน้าเร็ว เพราะเจ้านายมิตรสหายสนับสนุนดี หากทำมาค้าขายจะร่ำรวยรวดเร็ว แม้ทำสวนไร่นาก็มีผลผลิต ได้กำไรเหลือเก็บเหลือเกินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นท่านผู้เกิดวันพฤหัสในเดือนที่ 9 และเดือนที่ 3 ได้แก่หญิงอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ท่านว่าผู้นั้นมีความเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ดี เจรจาพาทีน้อยแต่มีเหตุผล รักสงบไม่ชอบทำตัวให้เป็นข่าว ขยันในการทำงานตระนีทีเหนียวและมีข้าทาสบริวารมาก ท่านผู้เกิดวันศุกร์ หรือเกิดเดือน 10 เดือน 4 ได้แก่พญา ขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้นจะต้องมีอำนาจวาสนา คนนับหน้าถือตามาก แต่มักหลงอำนาจขาดความเชื่อมั่นในตนเอง เป็นคนหูเบา ชอบให้คนอื่นมาเอาใจและมาประจบสอพอ มักเป็นคนมีถ้อยเจ้าความหาเรื่อง เดือดร้อนให้แก่ตนและครอบครัวนะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับปีขาลนะครับ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ